สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์นะครับใน Facebook กันไว้กรณีที่เราลืมรหัสผ่านหรือเข้า Face ไม่ได้กันนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของมือถือกันนะครับ วิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วเราก็จะเข้ามายังหน้าของเมนูกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงไปในส่วนของด้านล่างๆนะครับ แล้วให้เราทำการเลือกเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมา แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่ากันได้เลยครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนู ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี กันได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนู ที่เขียนว่าข้อมูลติดต่อตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าของข้อมูลการติดต่อกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็เลือกตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ หลังจากนั้น ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็คลิกเพื่อที่จะดำเนินการต่อกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกดำเนินการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะส่งไป เอส เอ็ม เอส ไปที่มือถือเรานะครับ แล้วก็ให้เอารหัสเอ่อ เอส เอ็ม เอส นะครับ เข้ามากรอกในหน้านี้นะครับ หรือจะมีอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเฟซกับเอ่อมือเบอร์มือถืออยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับในเคสนี้ก็จะทำการกรอกให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเห็นหน้านี้แล้วก็แสดงว่าในการกรอกข้อมูลของเราก็เป็นอัน confirm เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกปิดกันได้เลยครับ และในขั้นตอนถัดมานะครับผมจะพามาตรวจสอบกันนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของข้อมูลการติดต่อกันได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามายังในหน้าของข้อมูลการติดต่อแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของเบอร์โทรศัพท์แสดงขึ้นมาตามที่เราได้ตั้งค่าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ใน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ STE iT Channel นะครับ ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ